แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น DAIWA SUPER TANACOM X ห้าร้อย CP นะครับ จะมีกล่องมาด้วยนะครับ เป็นรอกไฟฟ้าของ Daiwa นะครับ มาดูตัวรอกนี่นะครับ ตัวรอกนะครับ ด้านในนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีเอ่อไดอะแกรมแล้วก็สายไฟนะครับ อันนี้ ก็มีรอยใช้งานมาแล้วนะ มีคราบมีอะไรนะครับ รอยข้อตรงข้อต่อ มีพันเทป นะฮะ อันนี้ไม่ดูแล้วกันนะครับ มาดูตัวรอกกันดีกว่านะครับ ตัวรอกเนี่ยความจุสายนะครับ ก็ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับผม อัตราทดก็ สามจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ กำลังเบรก เก้า กิโล นะครับผม ใช่ไหม อ่า มันมีเขียนว่า เก้า กิโลนะ นะครับ น่าจะใช่นะฮะ เก้า กิโลนะ เป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของตัวรอกนะครับ รอกสภาพสวย นะครับ สภาพสวยตัวนี้สวยเลย นะครับผม ริ้วรอยนี่น้อยมากนะครับ น้อยน้อยนะครับ ตัวนี้จะได้ออปชั่นเสริมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆกับพวกตัวช่วยวัดนะครับ ตัวช่วยวัดรอบนะครับ เหมือนของพวกชิมาโน่นะครับ ชิมาโน่เขาจะเป็นตัวแบบคล้องขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อันนี้มันจะไขน็อตล็อกเข้าไปเลยนะ เนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มันถอดออกได้นะครับ เป็นลูกกลิ้งนะครับ ช่วยวัดก็คือใส่เข้าไปตรงนี้ นะฮะ หมุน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 ให้แน่นนะครับผม ดูนี่นะครับ เห็นไหมพวกนี้นะครับ ยังเงางามอยู่เลยนะ ถ้ารอกแบบใช้เยอะนะครับ ริ้วรอยพวกนี้จะมีเยอะเลยนะครับ ตัวนี้มีริ้วรอยแค่นิดเดียวเอง พวกนี้เองนะครับผมนะ หมุน ปกติเลยนะครับ เสียงพวกนี้ก็ปกตินะครับ มันเป็นเสียงของตัววัดรอบที่อยู่ด้านในนะครับ ถ้าอยากให้มันเงียบก็เปิดแล้วก็หยอดน้ำมันเข้าไปหน่อยนึงนะครับ ให้มันมีน้ำมันหล่อลื่นมันก็จะเงียบลงนะครับ มันก็จะเบาลงได้นะครับ เปิดหน้ารอกนะครับ ปกติเลยมาดูโลกไฟกัน นะ ไอจุกปิดตรงนี้ไม่มีแล้วนะนะครับ ไม่มีแล้ว นะครับ ยางปิด เสียบนะครับ หน้าจอนะครับ จะจางลงนิดนึงแต่พอมองเห็นนะครับ แต่พอมองเห็น นะครับ ดูตัวเกียร์ มองเห็นไหมเร็วไปไหมนะฮะเอาดูตัวเกียร์ อ่าอย่างนี้น่าจะเห็นชัดหน่อยนะครับ ซ้ายสุดขวาสุดปกตินะครับ ระบบ ระบบปกติมากนะครับ อ่ะถอดมันออกไปก่อนนะมันอาจจะงงงนิดนึงนะครับมันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นใหม่ นะฮะ อ่ะ จำไม่ผิดว่ามันน่าจะมีระบบจิก นี่ อ่ะ นะครับห้าร้อย ห้าร้อย ซี พี เนี่ยมันจะมีระบบจิกเข้ามาให้นะครับโดยการกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดให้อ่าเนี่ยตัวเลขมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนระยะเวลาที่มันหยุดที่มันอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องเข้าไปตั้งค่าดูนะฮะว่า ว่าจะให้มันหยุดช้าหยุดเร็วประมาณไหนนะครับ ตัวนี้รอบมันต่ำนะต้องหมุนเยอะหน่อยนะครับ สปูลไม่มีคราบเกลือนะ นะครับสปูลสวย อ่ะนะครับสิบสี่เมตรนะฮะมาดูระบบ ตัดเองนะครับรอก ใช้งานได้ปกตินะครับที่หนึ่งเมตรนะครับผม เห็นไหมครับแล้วก็จะหยุดพอดีเลยนะครับ นะอันนี้ถ้าเราไม่กดมันก็จะไม่ทำงานต่อนะฮะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ นะครับผมรอกใช้งานได้ปกติครับผม